น้องคอปเตอร์ณัฐกรออกมาขอความเห็นใจค่ะหลังจากที่โดนดราม่าไปสดๆร้อนๆค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่าทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคก็ได้ออกมาส่งกำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ กระแสน้องคอปเตอร์กลับมาเนื่องจากได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ว่าน้องคอปเตอร์จะหันไปซบไหล่ทางด้านวงหมอลำอลังการโชว์ค่ะ เป็นวงหมอลำใหม่ที่จะมีการเปิดฤดูกาลในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้อ่ะขออภัยนะคะไม่ใช่ สิบเจ็ด ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทุกคนก็เป็นเดือนเกิดของน้องด้วย แต่หลังจากที่มันมีกระแสออกมาค่ะ ทางแม่ฮักก็ได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับน้องคอปเตอร์ เข้าสังกัดหมอลำอลังการโชว์เสียงวิหคสองอย่างแน่นอนหลังจากที่น้องน่ะลาลงจากวงศิลปินภูไทยด้วยเรื่องสุขภาพนะคะทุกคนและพักผ่อน ได้พอสมควรแล้วก็พร้อมสู้งานต่อประมาณนี้ คือด้วยความที่ว่าน้องอ่ะมีคนเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ยากมากๆที่จะมีคนรับน้องกลัวเกิดประเด็นนั่นแหละทุกคนแล้วกันแล้วน้องอ่ะลงกลางฤดูกาลด้วยเนาะแต่ด้วยเอกลักษณ์ของน้องน้ำเสียงของน้องหรืออะไรต่างๆนานาที่มันโดดเด่นก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามอย่างเหนียวแน่นในด้านทางแม่ฮักโพสต์ประมาณนี้ค่ะทุกคนอ่าแล้วก็จะมีทาง เพจหลายเพจเอาข่าวน้องไปเล่นข่าวจนทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาค่ะ เพราะว่าทางสำนักข่าวนะคะ ก็ได้มีการบอกนั่นแหละว่าน้องจะมีการหันไปขึ้นวงอลังการโชว์อย่าง เป็นทางการก็ทำให้มันมีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าน้องไปต่างๆนานา อาว่าน้องเนี่ย ช่างกล้าเนาะอ่าแล้วยอมใจผู้บริหารจริงๆที่กล้ารับน้อง คิดยากนำหัวหน้าเด้ ถาเบิงอยู่เด้อยายหนูสิไปทางใดอ่าสิขืนคือบังไฟบอ อ่าน้องทำไมไปวงนั้นวงนี้บ่อยจัง แล้วก็มาบอกน้องว่าเสียงก็ไม่ดีให้ไปพัฒนาเสียง คนเดิมอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมอ่ามันก็มีดราม่าออกมานะคะ เปลี่ยนนายบ่อยมาก อ่าทุกคนสมอง เออ ทุกคนก็เยอะจนน้องน่ะได้ออกมา โพสต์ในไม่นานที่ผ่านมานะคะ เป็นการโพสต์คือขอโอกาสให้กับ เด็กน้อยนั่นแหละทุกคนออกมาขอโอกาสให้กับตนเอง เพราะว่าน้องคอปเตอร์ณัฐกรได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ ล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับ Facebook น้องคอปเตอร์ณัฐกร น้องบอกว่าผมกับเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ ขอแค่พื้นที่ทำมาหากินรู้ตนแน่ครับ ส่วนที่ขี้ลายกับพานมาถือว่าเป็นบทเรียน บ่ให้ผมเรียนรู้แน่ติครับ บ่ให้ผมปรับตัวและพัฒนาแน่ติครับ คือสิเหยียบเด็กน้อยสิบสี่ให้จมดินเลยติครับ ก็ประมาณว่าคอปเตอร์เนี่ยก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่งขอแค่พื้นที่ทำกินได้ไหมไม่สงสารบ้างหรอ ในส่วนที่แบบว่าขี้เหร่ในส่วนที่ทำอะไรผิดพลาดไป มันก็ผ่านมาเป็นบทเรียน ไม่ให้ผมเนี่ยเรียนรู้หน่อยหรอ อ่า แล้วก็ไม่ให้ปรับตัวหน่อยใช่ไหมไม่ให้พัฒนาหน่อยหรอ อาจะเหยียบเด็กน้อยสิบสี่คนนี้ให้จมดินเลยใช่ไหม นี่คือคำพูดของทางน้องคอปเตอร์ค่ะ แล้วก็พร้อมรูปภาพรูปภาพนี้ค่ะทุกคน พอหลังจากที่น้องโพสต์ออกไปนะคะ ก็เห็นทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาคอมเมนต์บอกว่าส่งกำลังใจนะลูก และก็ได้แชร์ไปบอกว่า เด็กก็คือเด็ก คนที่ว่าให้น้องลองนึกถึงคุณตอนอายุสิบสี่ขี้มูกหล่อนไป อย่าให้ว่าเด็กน้อยหลาย สนุกแต่มิ้น ซุ่มมือขี้ทูด นี่คือบอสนุก็ไม่ทนนะคะ ออกมาปกป้องน้องโดยเร็ว ก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและบอกว่าพวกผู้ใหญ่บางคนเนี่ยพวกใจมืดใจบอด เห็นคอมเมนต์แล้วมันเกินไปเด็กคนหนึ่งจะรับไหวหรอสู้ๆนะน้องค่ะทุกคน สิบสี่ ปีเนี่ยสำหรับลุงโต้งเนาะก็บอกว่ายังเล่นน้ำเล่นอะไรอยู่เลยน้องเก่งมากๆแล้ว เด็กสิบสี่ก็คือเด็กสิบสี่มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ก็คือดีมากๆแล้วนะคะ ก็อยากให้มองตรงนี้ด้วยความแบบว่า เด็กเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ เด็กเขายังไม่มีการแบบว่าพร่ำสอนมาย้ำๆย้ำๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมแล้วการทำอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาอาจจะเป็นความผิดพลาดของน้อง ถามว่าน้องจะพัฒนาได้ไหมคนเฮาพี่น้องมันบ่ซัวแบบว่าคันสิซัวเนาะมันบ่ซัวไปตลอดดอกมันสามารถเปลี่ยนได้แล้วบทเรียนต่างๆที่ผ่านมากับการที่น้องอยู่วงหมอลำมา สามสี่ วงเนี่ยมันถือว่าเป็นบทเรียนของน้องแล้ว แล้วการที่น้องเจอดราม่าเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนของน้องแล้วนะคะ อย่าอย่าไปว่าน้องเลยมันเกินจะรับไหวจริงๆขนาดสาวเนยไปอ่านคอมเมนต์ไปเห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ยมีแต่ผู้ใหญ่นะมีแต่ผู้ใหญ่เลยนะเข้ามาด่าน้องไม่คือมีแต่คนที่มีวุฒิภาวะมากๆแล้วแต่กลับกลายมาคอมเมนต์คือแบบว่าบุคคลบ่มีสมองเอาง่ายๆซะทุกคนบ่ได้ว่าออกมาปกป้องน้องเลยแต่ว่าให้มองในความที่ว่าเด็กอายุสิบสี่ปีเนี่ยคืออย่าไปว่าเขาหลายเขามีอาชีพเลี้ยงครอบครัวมีบ้านมีที่ดินมีรถเนี่ยถือว่าโอ้ยากมากๆที่เด็กสิบสี่ปีจะทำได้นะทุกคนทางด้านผู้จัดการใหญ่นะคะพี่น้องผู้จัดการเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารของวงหมอลำอลังการโชว์ค่ะบอกว่าบักหลาเก่งและลูกลุงเข้าใจมึงสู่เอายามา ไฮเซกูเดอร์ลุยอย่างเดียวค่ะ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ออกมาปกป้องน้องนะคะ เป็นกำลังใจเยอะมากๆเลยค่ะ ขอให้น้องคอปเตอร์นี่สู้ต่อไป คือน้องก็เงียบมาโดยตลอดเนาะ ไม่ค่อยเห็นน้องออกมาอะไรแบบนี้ น่าจะเป็นน่าจะอุ้ยนานมากๆแล้วในรอบหลายเดือนที่น้องออกมาโพสต์ตัดพ้อได้ขนาดนี้ คือเรือโตนเด็กหน่อยละค่ะพี่น้องความฝัน ความฝันของเด็กน้อยอายุสิบสี่แต่ว่าน้องอาม่าอยู่ในแวดวงตั้งแต่อายุสิบต้นๆแล้วเนาะ ความฝันของน้องสิ่งที่น้องต้องการอ่าบางคนน้องอาจจะบอกว่ามองว่าน้องเป็นเด็กไม่เต็ม มองว่าน้องเป็นเด็ก พิเศษนู่นนั่นนี่ แต่คุณแค่เด็กคุณน่ะตอนอายุสิบสี่เป็นเด็กธรรมดาน่ะ คุณทำได้เหมือนน้องไหมอ่าทุกคนน้องไม่ใช่เด็กพิเศษ น้องไม่ใช่เด็กอะไรเลย น้องก็แค่เด็กคนหนึ่งที่อ่ะคนเรามันมีสมองพัฒนาการที่ไม่เหมือนกันแต่น้อง สิ่งที่น้องมีคือความสามารถที่มันล้นมากๆในตัวเด็กน้อยไม่ว่าจะเป็นการเป่าแคนการร้องการล่ำต่างๆนานาการร้องเพลงการจับกลอนเพลงจับกลอนล่ำน้องก็สามารถเฮ็ดได้น้องเล่นตลกยังได้เลยค่ะ พี่น้องสอนให้ไปเบิ่งมาล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็เฮ็ดได้ค่ะ นี่คือความสามารถของน้องอ่า เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าอีแม่น้ำตาไหลอีกแล้วสู้ๆติดตามหนูตั้งแต่บ่ทันมีบ้านฮักจนนี้ตอนนี้หนูมาไกลมากๆอ่าพี่เอกวีรศักดิ์ก็บอกว่าโอ้ยมาเหลือตนแท้เนาะลูกสู้ๆเด้อบักลาเผชิญกับอีกหลายๆเรื่อง เชื่อว่าอนาคตน้องเจอเยอะกว่านี้นะคะ น้องยิ่งโตยิ่งต้องเจอเยอะกว่านี้ เป็นโพสต์ที่ทำให้แม่แม่ เอฟ ซี นี่น้ำตาไหล แล้วส่งกำลังใจเยอะมากๆเลยสำหรับน้องคอปเตอร์ณัฐกรอลังการโชว์ค่ะ ถึงแม้น้องอาจจะไม่มีเหมือนเขาอะไรต่างๆนานา แต่ว่าน้องก็สู้อดทนเข้มแข็ง สักวันจะเป็นวันของน้องคอปเตอร์นี่คือคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจ เด็กคนนี้นะคะ ทุกคนคืออยาก อยากแบบว่าเหลือตัวอีหลีเฮ็ดข่าวมานี่ซอนเฮ็ดข่าวน้องมานี่น้องเจอดราม่ามาตลอดนะคะ น้องไม่เจอเรื่องดีๆเลย ถ้าพูดตามตรง แต่น้องก็ยังสู้ โดยเฉพาะบ้านฮัก แม่ฮัก สู้มากๆ สู้ตรงที่ว่าไม่ปล่อยมือน้องไปไหน บางคนบอกว่าอ่ะน้องเคยทำผิดอะไรมาต่างๆ เราไม่ทราบ แต่แม่ฮักก็คือไม่เคยไปไหนพยายาม อยากให้น้องมีเนี่ยรถตู้น้องอยากได้ว่าติน้องก็มีรถตู้ได้บ้านน็อกดาวน์หลังหนึ่งได้ที่ดินเป็นของเจ้าของนี่คือสิ่งที่น้องได้ แล้วก็ได้มาอยู่วงหมอลำใหม่ที่จะมีการเปิดฤดูกาลในฤดูกาลหน้านี้ยังไงก็ฝาก support เด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจค่ะ